วิธีคัดลอกคำสั่งเพื่อให้ เอ ไอ สร้างภาพให้กับเราทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการคัดลอกคำสั่ง เพื่อนำไปป้อนให้กับแอป Gemini กันเนาะ เพื่อที่จะให้แอปนะคะ สร้างภาพให้กับเรานั่นเอง ซึ่งวิธีการคัดลอกก็ง่ายๆเลยทุกคน อันดับแรกค่ะ ก็เราเข้ามาที่คอมเมนต์นะคะ กดอ่านเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ที่น้ำทิ้งคำสั่งไว้ให้ หรือว่าตัวป้อนไว้ให้นะคะ จากนั้นก็ให้เราทำการแคปภาพหน้าจอได้เลยนะ จากนั้นเรากดออกค่ะทุกคนไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มานะ ก็คือแอปพลิเคชันแปลภาษานั่นเอง สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ พอเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วให้เรากดเข้าไปที่แอปแปลภาษา จากนั้นทุกคนจะเห็นกล้อง จะเห็นคำว่ากล้องนะคะ กดเข้าไปที่คำว่ากล้องได้เลย แล้วก็นำเข้ารูปภาพที่เราแคปมาเมื่อสักครู่ จากนั้นนะคะ เขาจะขึ้นแบบนี้นะ ให้เรากดค้างค่ะ ไปที่ข้อความหรือประโยคตัวนั้นนะ จากนั้นกดตรงนี้ค่ะทุกคน จะเห็นนะว่าจะมีสีน้ำเงินสีฟ้าๆอยู่สองข้าง ให้เราลากดูนะคะ ลากได้เลยนี่ และมันจะขึ้นคำว่าคัดลอก จะขึ้นคำว่าคัดลอก ก็ให้เรากดคัดลอก และนำไปป้อนบนแอป Gemini ได้เลยนะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการคัดลอกคำสั่งเพื่อนำไปป้อนเพื่อให้ เอ ไอ สร้างภาพให้กับเราฟรี สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ